นี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปไป
มา
วิ่งให้รอบเลยนะ
สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการขับรถนะครับ ชอบไหมเธอ บายบายนะลีเราบายบายกล้อง
บ๊ายบาย
วันนี้จะไปชมสวนมันขับยังไงต่อนะที่ลี แล้วเวลาจะเลี้ยวต้องกดอะไร
ไม่ต้องวนเลี้ยวเลย เลี้ยวเลย
ตอนนี้นะครับเรากำลังขับในสวนนะครับ
เลี้ยวเลย ลองเปิดไฟเลี้ยวดิ เออ เออให้มันดังมั่งเออ
บีบแต่ได้ใช่ไหม
บีบได้
เฮ้ยสนุก
แบตเต็มแบตไม่ต้องกลัวแบตเต็ม เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ยเลี้ยวขวาสิ เปิดไฟเลี้ยวขวา
ไปเลยโก้เธอ
ไฟเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เฮ้ยมีองคลักษ์ตามด้วยเว้ยสองตัวข้างหลังอะ <laughs> เฮ้ย <laughs> เบนองคลักษ์เดินตามเว้ย
เหมือนพาอาเธอร์ไปแบบเที่ยวในห้างเลยอะที่แบบขึ้นรถไฟ
ปิดไฟเลี้ยวได้แล้ว
สนุกอะ จะจบแล้วอาเธอร์
อ้าวถึงแล้วถึงจุดหมายแล
จบการรีวิว้อาเธอร์บอกจบการรีวิว
ว อ้าว
อย่าลืมอะไร
อ่ะ
ติดตามช่องบินน้องบายด้วยนะคะบ๊ายบาย
เอ้ยไม่ใช่ดิอย่าลืมกดอะไรติดตามช่องอาเธอร์
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบินน้องบายด้วยนะคะบ๊ายบายไม่ใช่แค่
ไม่ใช่ช่องอาเธอร์เองครับ
เฮ้ยน้องมินน้องไบร์ทมาจากไหนวะ
ที่เป็นบินบายอะ
ไม่ใช่
ช่องอาเธอร์
บ๊ายบาย แค่ขี้มูกทำไมเรา